วันนี้เราจะพากันมากินข้าวมันไก่ที่บ้านๆแต่รสชาติไม่บ้านเลย ร้านตั้งอยู่บนถนนลาดพร้าว แถวปากซอยลาดพร้าว หกสิบสาม นะคะ ร้านไม่มีที่จอดรถนะคะ บอกไว้ก่อนเลย มารถสาธารณะ หรือจอดรถสตาร์บัคฝั่งตรงข้ามง่ายสุด ดูจากหน้าตาร้านแล้วอาจจะดูบ้านๆแต่บอกเลยว่าการันตีความอร่อยค่ะ ดิฉันทานมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนบอกเลยค่ะร้านนี้ เด็ดสั่งที่หน้าร้านแล้วก็เดินเข้ามาหาที่นั่งได้เลยนะคะ ได้ที่นั่งแล้วเราก็บริการตัวเองค่ะ น้ำแข็งน้ำดื่มตักเองนะคะคุณ เดินกลับมาที่โต๊ะเราก็เจอกับน้ำซุปเสิร์ฟมาร้อนๆเลยค่ะ โครงไก่พร้อมเนื้อเพียบ สายแทะต้องห้ามพลาดซุปที่นี่เขาให้เป็นชามใหญ่ ไม่ต้องกลัวเติมได้เรื่อยๆ น้ำจิ้มอาจจะดูใสนะคะ แต่บอกเลยว่าจัดจ้านถึงเครื่อง ตัวข้าวมันไก่เองก็มาในปริมาณที่จัดหนักจัดเต็มค่ะ ข้าวพูนจานเนื้อไก่เครื่องในเลือดแตงกวาจัดมาเต็มๆและเพื่อความอร่อยและสะใจของดิฉันนั้น ก็ราดลงไปสิคะ ราดลงไปเยอะๆค่ะ ช่ำๆ ราดอีกค่ะ ราดลงไป ราดเสร็จแล้วก็คลุกทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ แล้วก็กินได้เลยค่ะ ผลลัพธ์ก็ออกมาเป็นอย่างที่เห็นเช่นนี้ค่ะ นอกจากนั้นแล้วก็ต้องห่อกลับบ้านด้วยนะคะ และที่เห็นจานเมื่อสักครู่นี้ราคา สี่สิบ บาทเท่านั้นจ้าร้านตั้งอยู่แถวปากซอยลาดพร้าว หกสิบสาม เปิดตั้งแต่ หกโมงเช้าถึงช่วงบ่ายๆก็หมดแล้วนะ ใครที่ตามมาตำแล้วก็มาเล่าให้ฟังด้วยวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย